วันนี้ก็ ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับกระดาษ ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมเลือกใช้กระดาษสานะครับอย่างบางๆ แล้วก็ใช้วิธี เอาไป rubbing กับ กับพื้นผิวต่างๆ ด้วยหมึกจีนแล้วก็ลูกประคบครับ และ ในจุดที่เลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น ผมสนใจต้นกลางก็คือต้นไม้ ในวังท่าพระที่เป็นต้นใหญ่ที่สุด ของของในศิลปากรด้วย แล้วก็ต้นกลางต้นนี้เป็นต้นไม้ที่ มีความที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ มันมี story ที่น่าสนใจมากที่มาอยู่ในวังท่าพระของเรา ผมก็เลยคิดว่าผมใช้ลักษณะการ rubbing ด้วยหมึกจีนนะครับกระดาษสาบางๆเนี่ย rubbing เอาพื้นผิวเอาร่องรอย ต่างๆของต้นของต้นกลางที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ นำมา ใช้ร่วมกับกระดาษสาอย่างหนาที่เตรียมไว้นะครับ มาผนึกลงบนกระดาษสาอีกทีหนึ่งที่เป็นมีความกระดาษที่มีความหนานะครับ มันก็จะได้รูปแบบที่ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมหน่อย เพราะว่าถึงแม้มันจะมาจาก ต้นไม้พื้นผิวต่างๆ มาจากต้นไม้จริงแต่เวลาเวลาเรา เวลาเรา rubbing ออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเป็นพื้นผิวที่เป็นนามธรรมนะครับ แล้วก็ คนอาจจะดูเป็นต้นไม้ก็ได้ อาจจะไม่ดูเป็นต้นไม้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดจินตนาการร่วมกับร่องรอยที่มันปรากฏเอาไว้ว่ามันเป็นยังไง คือก็แล้วแต่ว่าคนดูในจะจินตนาการเป็นอะไร แต่ว่าเรามีที่มาจากจากความน่าสนใจของของต้นไม้ที่มีอายุยืน แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่มันมีปรากฏอยู่ในพระใน วังท่าพระของเรานะครับ